วันนี้เป็นการเปิดตัวของบริษัท Millisecond นะครับ ก็เป็น คอนเซปต์ที่เราจะสร้างสิ่งดีๆ ภายในเสี้ยววินาทีร่วมกัน นะพยายามตามคอนเซปต์ที่เราดูในคลิปวิดีโอต่างๆทำยังไงที่จะให้คนเราเปลี่ยนแปลงภายในเสี้ยววินาที นั่นคือหน้าที่ของบริษัท Millisecond ที่จะสร้างสื่อสร้าง media ต่างๆ ให้กับคนชุมชนต่างๆนะมาช่วยกันทำความดีเพื่อคนชุมชนและสังคมที่ดีขึ้นครับ
ก็ถามเรื่องของอ่าการลงทุนในครั้งนี้ครับ เห็นว่าไม่ได้ทำเฉพาะ media อย่างเดียว แต่ว่าจะทำรูปแบบของอย่างอื่น โดยเฉพาะธุรกิจเพื่อสังคมด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ครับก็ ผมไปเจอบริษัทเล็กๆนะครับก็คือบริษัททีวีบูรพาเนี่ยนะอย่างที่บอกไปว่า ดี เอ็น เอ ของคนกลุ่มนี้เนี่ยเป็น ดี เอ็น เอ ที่ น่าเชิดชูนะครับเพราะว่าเขามีหน้าที่คือเชิดชูคนดีๆ ให้กับสังคมได้รับรู้เพราะฉะนั้นคอนเทนต์ต่างๆคนทำงานนะเป็นสิ่งที่ผมเห็นว่ามีความสำคัญที่จะสร้าง วัฒนธรรมของสังคมใหม่ๆให้ดีขึ้นนะครับก็เลยเข้ามาร่วมลงทุนในบริษัทนี้ แล้วก็ผลักดันให้ไปสู่ทางด้านดิจิทัลให้มากขึ้นทำสื่อให้เป็น ออนไลน์ให้กับ คนต่างๆให้เห็นได้ง่ายขึ้นสั้นๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญผลักดัน อี เอส จี ในประเทศของเราให้มันดีขึ้น นอกจากนั้นแล้วบริษัทก็ไป เน้นเรื่องของการทำ advertisement การทำสื่อการทำหนังสารคดีหรือว่าหนังซีรีส์ต่างๆที่จะสร้าง เกี่ยวกับผลักดันให้เกิดแรงบันดาลใจที่ให้คนมาทำดีๆนะครับอันนั้นก็จะเกิด Product ใหม่ๆขึ้นมาในสิ้นปีนี้นะครับเรื่องของสารคดีที่ดีเรื่องของซีรีส์ที่จะมากระตุ้นทำให้คน เปลี่ยนใช้เสี้ยววินาทีลุกขึ้นมาทำความดีกันนะครับอันนั้นคือหน้าที่ของ Millisecond ที่เราจะทำให้เกิดขึ้นครับ
จากธุรกิจ healthcare โรงพยาบาลครับ แล้วกระโดดเข้ามาทำตัวธุรกิจ media มันมีความท้าทายยังไงบ้างไหม
โอ้มันมันคนละเรื่องเลยนะครับแต่แกนหลักเหมือนกันนะครับในบริษัท Principal Capital ที่เราทำโรงพยาบาลเนี่ย purpose จุดประสงค์ของบริษัทก็คือ สร้างคนที่จะเป็นผู้ให้เพื่อดูแลคนชุมชนสังคมมันก็หลักเกณฑ์เดียวกันนะเราดูแลคนชุมชนสังคมทางด้านสุขภาพ แต่ทางด้าน Millisecond จะดูแลเรื่องสื่อเรื่อง การเข้าถึงคนการจะทำยังไงให้กับคนมาร่วมกันทำดีแต่ทั้งและทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็จะรวมกันมาเป็นคนชุมชนและสังคมเดียวกันนะแต่คนละด้านคนละมุมกันงั้นก็คิดว่า ในที่สุดแล้วเดี๋ยวมาอาจจะมาทำให้โลกนี้ดีขึ้นดีขึ้นเหมือนกันครับ
เห็นบอกว่าธุรกิจเห็นบอกว่าธุรกิจนี้ก็ไม่ได้มุ่งถึงกำผลกำไรด้วย
ครับ ถ้าพูดอย่างนั้นเดี๋ยวพนักงานลาออกหมดเลย <laughs> คือต้องมีเงินหล่อเลี้ยงองค์กรพนักงานให้เขาอยู่ได้อย่างมีความสุขนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องทำเพื่อเหมือนกับที่ที่เราพูดกันนะครับจะทำให้เกิดความยั่งยืนได้ people planet Profit ต้องมาด้วยกันนะครับ จะต้องมีเงินมีทรัพยากรเพียงพอที่จะผลักดันคนกลุ่ม ที่ทำความดีให้เขายั่งยืนต่อไปนะครับ เราคงทำเพื่อ รายได้ด้วยเพื่อ Profit ด้วย แต่เราเอา Profit นั้นมาให้กับพนักงานที่มี ดี เอ็น เอ เดียวกันให้แล้วก็เอาเงินไปต่อเพื่อสร้างชุมชนให้แข็งแรง ชุมชนดีๆให้แข็งแรง ครับอย่างอำนาจเจริญเนี่ยก็ต้องไปสนับสนุนเขาไปทำ กาแฟดอยช้างทำยังไงให้เขามีความ ขยายงานไปสู่ทั่วโลกได้ดีขึ้นนะครับ อันนั้นก็คือสิ่งที่จะต้องมีปัจจัยนะครับ เราไม่ได้เรียกว่า profit เราเรียกว่าปัจจัยที่จะทำให้เกิดแรงผลักดันให้เกิดขึ้นได้นะครับ แต่ถ้าทำไปถ้าขาดทุนเงินขาดไปเรื่อยๆ อย่างที่เราเรียกกันว่าเป็น sunrise sunset เนี่ย มันจะอยู่อย่างไม่ยั่งยืน เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำให้เป็นธุรกิจ sunrise นะครับ เอา อี เอส จี เข้ามา เอา เอ ไอ เข้ามา มีรายได้หล่อเลี้ยงบริษัทเพื่อให้เกิดสิ่งดีๆต่อไปอย่างยั่งยืนครับ
การเปิดตัวครั้งนี้ค่ะ สร้างความยั่งยืนอะไรยังไงได้บ้าง
ความยั่งยืนณจุดแรกที่เราคิดว่าจะทำได้ก็คือเราจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับสังคมให้กับเด็กๆเยาวชนหรือว่าผู้ใหญ่ที่ดูรายการที่ดูคลิปนะครับผู้ใหญ่ก็อาจจะยุคเก่าก็อาจจะดูทีวีกันอยู่แล้วนะครับแต่ยุคใหม่เนี่ยไม่ได้ดูทีวีเราจะสร้างแรงบันดาลใจเขายังไงให้เกิด การเปลี่ยนแปลงในใจเขาอยากจะทำสิ่งดีๆมากขึ้นมากขึ้น บางอย่างเขาอยากจะ ถึงจุดหนึ่งเขาอาจจะท้อแท้เราจะทำไงเพื่อปลุก กำลังใจให้เขาไม่ท้อแท้แล้วก็มาสู้ ในสิ่งที่เขาจะต้องยืนหยัดได้ในโลกนี้นะครับอันนั้นก็คือสร้างแรงบันดาลใจต่างๆนั่นคือจุดประสงค์ที่เราจะสร้าง Millisecond ขึ้นมานะครับ
โอเคขอบคุณครับดรครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อย่าเพิ่ง
ขอบคุณครับ
ดรครับ
นะครับเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
อยากให้